กับสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมโซดาจากช่องล้วงรู้ Channel ช่องที่รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเอง
สำหรับ อี พี นี้นะครับจะมาเจาะลึกตัวละครจากการ์ตูนเรื่องคิมิสึโนะไยบะหรือดาบพิฆาตอสูร กับตัวละครเรนโกคุเคียวจูโร่เสาหลักเพลิงนะครับ โดยเขาถูกระบุไว้ในเรื่องว่ามีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี มีนิสัยร้อนแรง พูดจาตรงไปตรงมา มักยิ้มแย้มอยู่เสมอ เป็นคนรักความยุติธรรม และจัดว่ามีฝีมืออยู่ลำดับต้นๆ
ของเสาหลักนักล่าอสูรในยุคปัจจุบัน
ตระกูลเรนโกคุของเขายังเป็นหนึ่งในตระกูลนักล่าอสูรที่มีความสามารถ ได้รับการถ่ายทอดวิชาปราณมาจากมิซึคุนิโยรุอิจิ ผู้ใช้ปราณตะวันคนแรก แล้วพัฒนามาเป็นปราณอัคคีนะครับ พ่อของเขาเองก็เป็นอดีตเสาหลักเพลิงอีกด้วย ตัวเคียวจูโร่ยังเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกทันจิโร่ในเวลาต่อมา จากข้อมูล Data Book นะครับ งานอดิเรกของเขาคือชอบดูซูโม่และคาบุกิ ส่วนอาหารที่ชอบคือมันหวานและซุปมิโซะ ปลาไทยย่างเกลือ และต้มงูสิงนะครับ
มาพูดถึงปราณอัคคีของเคียวจูโร่นะครับ คาดว่าน่าจะมีทั้งหมด เก้า กระบวนท่า แต่เห็นปรากฏในเนื้อเรื่องนั้นมีไม่ครบนะครับ เริ่มจากท่าที่หนึ่งเรียกว่าเปลวเพลิงณเส้นขอบฟ้า ปรากฏเห็นใช้กับอสูรบนรถไฟในช่วงต้นเรื่องของภาคมุเกนเทรน ส่วนท่าที่สองคืออาทิตย์สาดส่อง และท่าที่สี่คลื่นเปลวเพลิง ท่าที่ห้าพยัคฆ์เพลิง และท่าที่เก้าเพลิงชำระ จะปรากฏในตอนที่สู้กับอาคาสะอสูรข้างขึ้นลำดับที่สามในภาคมุเกนเทรนท้ายเรื่องนะครับ
วาระสุดท้ายของเสาหลักเพลิงเรนโกคุเคียวจูโร่เกิดขึ้นในภาคเดมอนสเลเยอร์มุเกนเทนในช่วงท้ายเรื่องที่เขาได้สู้กับอาคาสะอสูรข้างขึ้นลำดับที่สาม โดยตามหลักแล้วอสูรข้างขึ้นตนหนึ่งต้องใช้เหล่าเสาหลักถึงสามคนถึงจะรับมือได้อย่างสูสีนะครับ ก็ถือว่าเคียวจูโร่มีความสามารถที่สูงมากที่สามารถใส่เดี่ยวกับอาคาสะได้สมศักดิ์ศรี ทั้งยังเกือบเอาชีวิตของอาคาสะได้ในช่วงท้ายนะครับ ก่อนที่จะหนีไป คนต่างก็ต้องแตกสลายและดับสูญ ชีวิตจึงเป็นสิ่งล้ำค่า ความแก่ชราและความตายคือสิ่งที่มอบความหมายและความงดงามให้กับช่วงเวลาอันแสนสั้นในชีวิตของเรา
เรื่องราวของเสาหลักเพลิงคนสุดท้าย เรนโงคุเคียวจูโร่ก็จบลงเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดติดตามช่องล้วงรู้ Channel เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดรับชมคลิปใหม่จากช่องของพวกเราครับ